นี่ ตกลงว่าเราสองคนเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ
เข้าใจสิคุณ เข้าใจแบบแจ่มแจ้งแดงแจ๋เลย ท่าทางคุณจะเครียดนะ ตัวแข็งเชียว
ก็นิดหน่อยครับ ผมไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงที่ผมพูดตรงๆแบบนี้
ไม่ต้องเครียดหรอกคุณ ผมพูดตรงๆเลยผมก็รู้สึกดีเหมือนกันที่คุณพูดตรงๆกับผมแบบเนี้ย ผมเอง ก็อยากแสดงออกถึงความรู้สึกตรงๆกับคุณเหมือนกัน
ก็ดีเหมือนกันครับ ผมจะได้รู้ว่าผมเนี่ยควรตัดใจหรือว่าลุยต่อ
โอ้ มาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ ผมว่า ลุยต่อเถอะครับ
ผมลุยต่ออยู่แล้วครับ
ดีเลย ตอนเนี้ยผมก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
เฮ้ย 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 แกทำอะไรวะ
โอ้ย ตัวชอบเขาแล้วมาต่อยเขาทำไมอ่ะอุ้ย หรือว่าตัวเป็นซาดิส ไม่เอานะเขาไม่ชอบอ่ะเขาชอบแบบนุ่มนวลนี่นะ
นี่จะลวนลามฉันอีกเหรอฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไอ้ปันแกทำอะไรวะ
แกถามเพื่อนแกดีกว่าจะทำอะไรฉัน
โอ้ทำอะไรปันน่ะ
โอ้ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยแต่หน่อยดูสิ
เจ็บไหมอ่ะ
เขาต่อยโอ้ดูสิตรงเนี้ย โอ้ย
แกหลอกฉัน
วิโรจน์ วิโรจน์ ฟื้นสิวิโรจน์
กลัวแล้วอย่า
เฮ้ยวิโรจน์
มาหลอกผมอย่ามาหลอก
ตั้งสติดีๆเฮ้ย
ได้ครับได้ ผมฝันครับฝันว่าเรารับเด็กผีขึ้นมาบนรถครับ
ผีเด็กเหรอไหนอ่ะ
ผีนี่ไงวะ พูดถึงขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยวิโรจน์ น้องก็เป็นผีไหนน้องก็เป็นคนนี่ ไม่เชื่อจับดูเอ้า
คนแน่นะ
แน่สิจับสิ มา
ยังอุ่นอยู่เลยแสดงว่ายังไม่ตาย แล้วที่บอกว่าหนูตายแล้วล่ะครับนาย
น้องเขาหมายถึงหนูที่อยู่ในกรงเนี้ย
เหรอ
จ้า
อุ้ยจังขังเลย แล้วทำไมค่ำมืดดึกดื่นนะมายืนทำไมอยู่ริมถนนฮะ
นี่น้องก็พาหนูมาหาหมอก็เลยพลาดรถเที่ยวสุดท้ายกลับบ้านไม่ได้ไง ก็เลยมาโบกรถ นี่บ้านเขาอยู่หลังวัดนี่
เล่นซะตกอกตกใจหมดเลยดีนะ พี่เนี่ยเคยฝึกจิตใจให้เข้มแข็งจากในค่ายมาก่อน
ค่ายทหารน่ะเหรอ
ค่ายมวยแถวบ้านครับ แม้ทนายไม่พูดนี่ผมหล่อจังๆ
นี่วิโรจน์ วันหลังอ่ะถ้าจะตกอกตกใจเนี่ย มันต้องมีสติหน่อยสิ
เพราะคนมีสติ เมื่อกี้เนี้ยใครนะวิ่งหนีไปก่อนเลย ไหนบอกว่ารักนักรักหนาไง
ก็รักนักรักหนาไงพ่อเลยวิ่งไปเคลียร์ทางให้พอปลอดภัยแล้วพ่อค่อยเรียกแม่
หรอ
ใช่
เฮ้ยอะไร
ไปไหนล่ะ
โอ้ยเด็กไปฉี่ครับ โอ้ย เด็กนี่ก็ขยันฉี่พร่ำเพรื่อเฮ้ย
ตกใจหมด
หายใจมาเลยครับนาย
ใจหาย
นายครับ อย่าไปเที่ยวทะเลนะครับผมว่าเข้าวัดเข้าวากันดีกว่าครับ เลิกไม่เหมาะแล้วครับ
ทนหน่อยนึง
โอ้ โอ้
โอ้ยเดี๋ยวนะที่ร้องอย่างนี้เนี่ยคือเจ็บหรือว่าเสียว
เจ็บสิยะ
อ๋อเหรอโอเค
ต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้นายต้องมาเจ็บตัวเพราะว่าเรื่องเข้าใจผิดแบบเนี้ย
ปันไม่ผิดหรอก ไอ้คนผิดอะ
ใครเหรอ
แกแหละไอ้กระหัง
รู้แล้วว่าผิดก็อยากแกล้งเล่นไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โตปกติเล่นแกล้งกว่านี้อีกนะเว้ย
ธันวา ฉันรู้จักแกมาตั้งแต่เด็ก ฉันรู้นิสัยแกดีฉันเข้าใจเว้ย แต่ว่าคนอื่นน่ะเขาไม่เข้าใจเหมือนเรานะ แล้วครั้งเนี้ย แกทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนด้วย
ใช่เลย เพราะดาร์กช็อกโกแลตของฉัน
เขาขอโทษนะ
โอ้ เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ
ฉันไม่โกรธแกหรอก แต่ฉันจำอย่า
โอ้
จำไว้นะ ครั้งหน้า อย่าผ่านไปแถวสีลมมา เราจะให้เกย์แก๊งเราอะ รุมกระทืบแก
เฮ้ย โอ้พูดเล่นใช่ไหมเนี่ย
พูดจริงอย่า แต่ถ้าฉันได้โอกาสนะ ฉันจะปล้ำแกด้วย
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้งั้นโอ้กระทืบเราให้ตายดีกว่าโอ้ เฮ้ยโอ้ไปโอ้โอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้เราเป็นเพื่อนกันนะโอ้
นิดหน่อยเอง
โอ้ย
นี่แหละกรรมตามสนองไหมล่ะ
ทีแรกอ่ะเราก็นึกว่าปันอ่ะเป็นเกย์จริงๆซะอีก
บ้าเราผู้ชาย 100% นะ เฮ้ย
ลองเช็คดู เผื่ออยากจะเปลี่ยนใจ
ไม่เปลี่ยนใจหรอกเพราะตอนนี้ เราเจอทางที่ใช่แล้วล่ะ
วายชะนี
น้อยๆหน่อยสำลี รู้นะว่าคิดอะไรอยู่อะ ดังสุภาษิตที่ว่าไก่เห็นตีนงู
งูเห่า
เนี่ยแกส่งมาฉันก็ดูทุเรศตลอดอ่ะ มันไม่ใช่แล้วเฮ้ย
มันก็ไม่ใช่ไงธันวา จะไปครับ
ค่ะ
ไปร้องเพลงกันดีกว่า
ดีค่ะ
ใช่ครับ
เอ้า
สนุกกันใหญ่เลย
ปาร์ตี้กันต่อดีกว่าครับทุกคน
หายเจ็บหรือยัง
เป็นคนเลวตลอดทำอะไรก็ผิดตลอด
Look-Pee-Look-Nong ยังไม่จบ เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ